สวัสดีค่ะบีนะคะ ที่ปรึกษาการขายมิตซูนานามหาสารคามนะคะ แล้ววันนี้นะคะบีก็ได้มาส่งมอบรถลูกค้านะคะ
ค่ะลูกค้าตกค่ะ
เป็นมิตซูบิชิมิราจนะคะ ให้กับคุณจีรวรรณสายคำนะคะ แล้ววันนี้ก็ได้มาเลี้ยงส่งมอบลูกค้าด้วยค่ะ แล้ววันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าด้วยค่ะ ว่าทำไมถึงเลือกใช้มิตซูบิชิมิราจนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะบีก็อยู่กับพี่จอมแล้วนะคะ คุณจิรวรรณสายคำค่ะ ลูกค้านะคะออกรถมิตซูบิชิมิราจไปนะคะ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของลูกค้าค่ะ ว่าทำไมถึงเลือกใช้มิตซูบิชิมิราจนะคะ สวัสดีค่ะพี่จอม
สวัสดีค่ะ
ค่ะทำไมถึงเลือกใช้มิตซูบิชิมิราจคะ
เพราะว่าการให้บริการประทับใจมากค่ะ แล้วก็มิตซูมิราจนะคะ เป็นรถที่ขนาดเล็กกระทัดรัดสามารถขับขี่คล่องตัวค่ะ
ค่ะพี่จอมทำไมถึงเลือกใช้บริการที่มิตซูนานามหาสารคามคะ
ก็คือศูนย์อยู่ใกล้บ้านนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นของเราถูกใจค่ะ ก็เลยเลือกค่ะ
ถูกใจนะคะ โปรดีๆนะคะ มีที่มิตซูนานาที่เดียวในมหาสารคามนะคะ อ่า รู้สึกประทับใจอของเซลล์ตรงไหนบ้างไหมคะ
เซลล์ทุกคนน่ารักมากค่ะ การให้บริการดีเยี่ยมค่ะ
น่ารักนะคะ ดีเยี่ยมนะคะ ก็ดูแลนะคะ ดูแลตลอด ห้า ปีนะคะ ก็ ลูกค้านะคะ คนสำคัญของเรานะคะ เราก็ดูแลให้ตลอด ห้า ปีนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจออกรถมิตซูบิชินะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ก็สามารถติดต่อมาทาง บี ได้เลยนะคะ หรือเซลล์ท่านอื่นก็ได้นะคะ ตรงนี้เราก็บริการถึงที่นะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะบีก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่จอมนะคะมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความร่วมมือนะคะ ให้ทางเรามาจัด กิจกรรมนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ และโอกาสหน้านะคะ หวังว่าจะมีโอกาสได้รับใช้พี่จอมอีกคันที่สองนะคะนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศนะคะ ก็จะมีลูกค้านะคะ มาตกกุ้งนะคะ ลูกค้าของพี่จอมนะคะ ตรงนี้ก็ เยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากตกกุ้งนะคะ เชิญบ่อตกกุ้งได้เลยนะคะ สาขาบ้านหนองแวงค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ